น้ำที่เกิดขึ้น นะครับถ้าหากว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ครอบคลุมพื้นที่ โดยใช้สถานีวิทยุกระจายเสียงประชาสัมพันธ์ในคราวเดียวกัน อีกพื้นที่หนึ่งซึ่งยังไม่เกิดผลกระทบ ก็จะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และก็อาจจะไม่เชื่อในการประชาสัมพันธ์ตรงนั้นท่านก็เลยในแนวคิดว่าให้สร้างเครือข่าย ให้เป็นเครือข่ายใหญ่ ตามลุ่มน้ำ และตามกระแสน้ำที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ เมื่อได้รับนโยบายตามดำริท่านแล้วนะครับก็เลยมา แบ่งโซนอำเภอออกเป็นห้าโซนนะครับโดยดูพื้นที่แต่ละพื้นที่ให้สอดคล้องกับ กระแสน้ำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละที่ เช่นเครือข่ายที่หนึ่ง
เส้นทางน้ำ
มีอำเภอเมืองอำเภอขามทะเลสอโนนไทยพระทองคำขามสแกแสงเฉลิมพระเกียรติโนนสูง นะครับ ก็คงจะได้รับน้ำมาจากต้นน้ำทาง อำเภอด่านขุนทด อำเภอปากช่องอำเภอ สีคิ้ว ไล่มานะครับเราก็เลยจุดกำหนดว่าให้ วิทยุชุมชนซึ่งมีท่านพลตรีชัยฤทธิ์บัวชุลีร่วมหารือกับผมด้วยนะครับในที่ที่นั่งคุยเพื่อที่จะวางเครือข่ายตรงนี้มีการพูดคุยหารือกับท่านพลตรีชัยฤทธิ์บัวชุลีและท่านก็เป็นผู้กำหนดให้แม่ข่ายแต่ละแม่ข่ายเพื่อโดยอาศัยกรอบแนวคิดว่าลุ่มน้ำที่เกิดขึ้นและก็กลุ่มอำเภอที่อยู่ในในโซนเดียวกันนี้น่าจะอยู่ในเครือข่ายแต่ละเครือข่ายเครือข่ายจึงมาเป็นทั้งห้าเครือข่ายหกเครือข่ายนะครับโดย เครือข่ายที่หกเป็นวิทยุกระแสหลักนะครับ แนวคิดก็คือว่าถ้าหากว่าน้ำหรือว่าสถานการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ในอำเภอเมืองขามทะเลสอโนนไทยพระทองคำขามสแกแสง เฉลิมพระเกียรติเหล่านี้ก็มีสถานีเหล่านี้เป็นแม่ข่ายนะครับแล้วก็มีลูกข่ายตามที่ปรากฏในผังเครือข่ายที่หนึ่งนะครับโดยที่ไม่ได้ไปคำนึงว่าคลื่นแต่ละสถานีจะเชื่อมโยงกันได้อย่างไรตรงนั้นยังไม่ได้คิดตรงนั้นนะครับเนื่องจากว่าผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าเครือข่ายแล้วก็วิทยุแต่ละที่ คลื่นนั้นจะส่งถึงกันหรือไม่อย่างไรอันนี้ไม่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 คำนึงตรงนั้นนะครับเป็นข้อผิดพลาดตรงนี้ต้องขออภัยไว้นะครับโดยที่ท่านพลตรีชัยฤทธิ์ท่านบอกว่าตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะโอเคเพราะว่า เครือข่ายแต่ละเครือข่ายท่านก็มองถึงศักยภาพของแต่ละสถานีเป็นเป็นหลักนะครับว่าสามารถที่จะสนอง ทางจังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้หมายความว่าเครือข่ายหรือว่าสถานีอื่นๆที่ยังไม่ปรากฏตรงนี้ไม่มีศักยภาพแต่ด้วยความที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไม่สามารถที่จะไปทุกสถานีได้เราจึงเอาสถานีใกล้ๆกันและอำเภอที่อยู่ใกล้ๆกันโดยยังไม่ได้คำนึงว่า สัญญาณนั้นจะเชื่อมโยงกันได้ตรงนี้ก็คือจุดบอดในในพระดำริตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณวิมลนะคะ